เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สิบเจ็ด เมษายน วันนี้ข่าวแรกในรอบค่ำนะครับมากันที่เรื่องของเจดอนซานโชกันก่อน หลังจากเกม ยู ซี แอล เมื่อคืนที่ผ่านมาครับเจ้าตัวช่วยให้ดอร์ทมุนด์ผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกรายการใหญ่นี้ได้สำเร็จ ซึ่งก็รวมไปถึงอีกหนึ่งอดีตนักเตะของเราอย่างมาเซลซาบิเซอร์อีกรายนะครับด้วยกับในรายของซานโชครับวันนี้ล่าสุดมีการระบุจากสื่อเยอรมันอย่างบิลที่เผยว่าเจดอนซานโชเปิดโอกาสที่จะกลับไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหากว่าเอริค เทนฮากถูกไล่ออกจากตำแหน่งหลังจบซีซั่นนี้ครับเนื่องจากก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าซานโชกับเทนฮากนะมีปัญหากันมาก่อนจนแทบจะไม่เผาผีกันแล้วอย่างไรก็ตามจากรายงานเพิ่มเติมของ iNews อีกสื่อฟุตบอลชื่อดังนะครับก็เผยว่าในเบื้องต้นนี้ครับเซอร์จิมแรดคลิฟได้วางแผนงานในซีซั่นหน้าโดยมีเอริค เทนฮากทำหน้าที่กุนซือของทีมต่อไปแต่ด้วยฟอร์มการเล่นของทีมที่ยังหาความสม่ำเสมอไม่ได้เลยครับในซีซั่นนี้ก็ทำให้เกิดคำถามขึ้นกับอนาคตของเขากับสโมสรเช่นกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปดังนั้นครับมันจึงยังมีโอกาสไม่น้อยที่จะเป็นเอริค เทนฮากที่ต้องไปจากสโมสรแล้วเรื่องของเจดอนซานโชก็ต้องมาตกลงกันอีกทีครับว่าตัวเขานั้นยังคงต้องการจะเล่นให้กับสโมสรต่อไปหรือไม่อีกเหตุผลที่สำคัญในเรื่องของเจดอนซานโชนะครับคือการที่ทีมเนี่ยกำลังจะแต่งตั้งเจสันวิลคอกซ์เข้ามาเป็นผู้ในการฝ่ายเทคนิคของสโมสรคนใหม่ซึ่งเรื่องนี้ครับก็ยิ่งทำให้โอกาสเปิดกว้างที่จะให้เจดอนซานโชนั้นได้กลับมาเล่นให้กับสโมสรอีกครั้งนั่นเองครับรายงานต่อมาครับมากันที่เรื่องของเจ้าหนูคอบบี้ไมนูกันบ้างกับความคืบหน้าการขยายสัญญาฉบับใหม่ของเจ้าตัวกับสโมสรโดยล่าสุดวันนี้ครับตามรายงานของทางทีมทอล์กได้ออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเร่งขยายสัญญาฉบับใหม่กับคอบบี้ไมนูออกไปถึงแม้ว่าจะมีการแก้ไขสัญญากันไปเมื่อปีก่อนเองครับด้วยในสัญญาใหม่ครั้งนี้นะครับทางทีมทอล์กก็เผยว่าคอบบี้ไมนูจะได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นสามเท่าเลยครับจาก สองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เป็น หกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์และตัวสัญญาปัจจุบันที่จะหมดลงในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็น่าจะมีการขยายออกไปอย่างน้อยอีกสองปีครับหรือว่าจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า และก็มาพร้อมกับออปชั่นขยายสัญญาอีกหนึ่งปีด้วยกันนอกจากนี้กับเรื่องของคอบบี้ไมนูนะครับฟาบิโซโรมาโนเหยี่ยวข่าวคนดังก็ออกมายืนยันกับเรื่องนี้อีกเสียงครับว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเร่งขยายสัญญากับดาวรุ่งรายนี้เช่นกันซึ่งทางโรมาโนนะครับก็ได้ระบุว่าเข้าใจว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังผลักดันการเจรจาต่อสัญญากับคอบบี้ไมนูก่อนซัมเมอร์นี้หลังมีการเจรจาเบื้องต้นกันไปแล้วเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อีนีออสต้องการให้คอบบี้ไมนูเป็นหนึ่งในนักเตะของโปรเจกต์ใหม่ของพวกเขาข้อเสนอใหม่ครั้งนี้จะมีการเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับคอบบี้ไมนูบวกกับ add-on ต่างๆที่เพิ่มเข้ามาด้วยทั้งนี้สำหรับเจ้าหนูคอบบี้ไมนูนะครับตั้งแต่แจ้งเกิดแบบเต็มตัวกับทีมในซีซั่นนี้ก็ลงสนามไปแล้วกว่า ยี่สิบเจ็ด เกมนะครับในทุกรายการพร้อมกับทำไป สาม ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ด้วยกันครับ รายงานต่อมาครับมากันที่เรื่องของเมสันกรีนวูดกันบ้างหลังอัปเดตเรื่องของกองหน้ารายนี้เงียบหายไปพักใหญ่เลยนะครับโดยล่าสุดครับวันนี้ตามรายงานจากสื่อสเปนอย่างสปอร์ตก็ได้ออกมาจุดกระแสเรื่องนี้อีกรอบว่าทัพรามีแอตเลติโกมาดริดที่เพิ่งจะตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยน้ำมือของดอร์ทมุนด์ไปหมาดๆนั้นเตรียมแผนกลับมาตามล่าตัวกองหน้าวัยยี่สิบสองปีรายนี้อีกครั้งครับในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ก็ต้องอยู่ภายในข้อแม้ในเรื่องของค่าตัวที่ไม่แพงจนเกินไปซึ่งในตอนแรกตามข่าวนะครับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นตั้งไว้ที่ห้าสิบล้านปอนด์หรือประมาณหกสิบล้านยูโรด้วยกับค่าตัวดังกล่าวแอตเลติโกมาดริดนะสู้ไม่ไหวแต่ทั้งนี้สื่อเจ้าดังกล่าวอย่างสปอร์ตนะครับก็ยังเผยอีกว่าในฝั่งของทัพปีศาจแดงเราก็ยังไม่ได้หยิบยกเรื่องของเมสันกรีนวูดเข้ามาพิจารณาอย่างจริงจังว่าจะเก็บหรือว่าจะขายออกจากทีมเดี๋ยวจะรอให้จบซีซั่นนี้ก่อนโดยณตอนนี้นะครับสโมสรกำลังเร่งแต่งตั้งตำแหน่งในบอร์ดบริหารให้เสร็จสิ้นก่อนนั่นเองครับอีกรายงานกับเรื่องของเมสันกรีนวูดนะครับก็คือจากบทสัมภาษณ์ของฟาบิโอคาเปโลอดีตยอดกุนซือชาวอิตาลีที่ได้ออกโรงเชียร์ให้ยูเวนตุสยักษ์ใหญ่จากเวทีเกาโชเซเรียอารีบดึงตัวเมสันกรีนวูดไปร่วมทีมซะเพื่อที่ทัพมาลายจะได้มีความแข็งแกร่งและก็ไปสู้กับทีมแชมป์นอนมาอย่างอินเตอร์มิลานในเวลานี้ได้นั่นเองครับโดยฟาบิโอคาเปโลนะครับได้กล่าวเรื่องนี้ผ่านทางกาเซตาเดโลสปอร์ตเอาไว้ว่าผมเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับเมสันกรีนวูดมาบ้างว่านักเตะคนนี้มีพรสวรรค์มากขนาดไหนเขาเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาส่วนตัวเล็กน้อยแต่ก็ดูเหมือนว่าจะเกิดใหม่อีกครั้งกับเกตาเฟ่ในซีซั่นนี้ดังนั้นไม่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับคุณภาพของเขาอย่างแน่นอนและผมก็อยากเชียร์ให้ยูเวนตุสรีบดึงตัวเขามาร่วมทีม รายงานต่อมาครับมากันที่ดีลการตามล่าตัวเทิร์นคูปไมเนอร์กองกลางตัวเก่งของอาตาลันตาที่เจ้าตัวน่ะออกมายืนยันก่อนหน้านี้แล้วครับว่าต้องการย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้เลยด้วยกับรายงานล่าสุดครับจากทางมาเตโอโมเรโตกูรูด้านตลาดซื้อขายฝั่งอิตาลีนะครับได้ออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สอบถามเกี่ยวกับเทิร์นคูปไมเนอร์กับทางอาตาลันตาแล้วถึงโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับกองกลางวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้เข้ามาร่วมทีมและก็ยังมีการยืนยันอีกนะครับว่าทางทัพปีศาจแดงเราได้มีการส่งทีมแมวมองเข้าไปเช็คฟอร์มการเล่นของเทิร์นคูปไมเนอร์หลายต่อหลายครั้งแล้วในซีซั่นนี้และก็รวมไปถึงกองหลังดาวรุ่งอย่างจอร์โจสกาวินีอีกรายด้วยเช่นกันโดยสำหรับดีลของเทิร์นคูปไมเนอร์นะครับมาเตโอโมเรโตยืนยันว่าตอนนี้มีอยู่สามสโมสรที่ความสนใจนักเตะได้แก่ยูเวนตุสที่แสดงความสนใจมาพักใหญ่แล้วตามมาด้วยเชลซีกับข่าวลือที่ว่าเคยยื่นข้อเสนอไปแล้วหกสิบล้านปอนด์ให้อตาลันตาพิจารณาก่อนหน้านี้รวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราครับที่กำลังก้าวเข้ามามีส่วนร่วมอย่างจริงจังณตอนนี้แหละครับมากันที่ข่าวลือร่วมกับไซอูกีราซีกองหน้าของสตุตการ์ดกันบ้างนะครับซึ่งกองหน้าวัยยี่สิบเจ็ดปีรายนี้นะก็เคยมีข่าวลือร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราค่อนข้างหนาหูในช่วงที่ผ่านมาเลยนะครับโดยเฉพาะกับช่วงตลาดรอบมกราคมที่ผ่านมาซึ่งล่าสุดครับวันนี้บิลสื่อเยอรมันได้ออกมาระบุว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมจะออกล่าเซอูเกราซีอีกครั้งครับในซัมเมอร์นี้ถึงแม้ว่าค่าฉีกสัญญาสุดถูกในรอบก่อนทีมจะพลาดใช้งานไปก็ตามซึ่งการตามล่าตัวกองหน้าฟอร์มแรงของทีมม้าขาวรอบนี้นะครับแมนยูไนเต็ดอาจต้องทุ่มหนักกว่าเดิมถึงสามเท่าราวหกสิบล้านยูโรกับการดึงตัวมาล่าตะข่ายในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดครับ สำหรับผลงานของไซอูกีราซี่ในซีซั่นนี้นะครับก็จัดว่าร้อนแรงอย่างมากจนถึงตอนนี้ครับยิงไปแล้ว ยี่สิบห้า ประตูจากยี่สิบสองเกมในบุนเดสลีกาเป็นรองดาวซัลโวต่อจากแฮร์รี่เคนที่ซัดไป สามสิบสอง ประตูแต่กับตัวเลข ยี่สิบห้า ประตูจาก ยี่สิบสอง เกมของกองหน้ารายนี้นะครับก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเนื่องจากว่าหากเขาไม่เจ็บหรือว่าไม่กลับไปเล่นรายการแอฟริกันเนชั่นครับบางทีอาจจะเบียดแย่งดาวซัลโวกับแฮร์รี่เคนได้สูสีมากกว่านี้อย่างแน่นอนเลยครับ เรามาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของอังเดรโอนาน่านะครับที่เจ้าตัวได้ออกมายืนยันว่ามีความสุขดีกับการย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงแม้ว่าอดีตสโมสรของเขาอย่างอินเตอร์มิลานปีนี้ก็เตรียมจะฟาดแชมป์อิตาลีอีกสมัยก็ตามนอกจากนี้ครับก็ยังกระตุ้นบรรดาเพื่อนร่วมทีมปีศาจแดงว่าในเกม เอฟ เอ ครับรอบรองชนะเลิศกับโคเวนทรีซิตี้สุดสัปดาห์นี้ห้ามพลาดเด็ดขาดต้องผ่านเข้าชิงให้ได้สถานเดียวครับโดยอังเดรโอนาน่านะครับได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทาง Manchester Evening News เอาไว้ว่าสำหรับผมแล้วผมรู้สึกได้รับการต้อนรับอย่างดีเลยนะจากบรรดาผู้คนที่สโมสรแห่งนี้หลายคนปฏิบัติต่อผมเป็นอย่างดีเลยล่ะและแน่นอนว่าผมเคยอยู่ที่มิลานเมื่อซีซั่นก่อนและก่อนหน้านั้นก็อยู่ที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมผมก็มีช่วงเวลาที่ดีที่สโมสรเหล่านั้นเช่นกันซึ่งกับสองที่ก่อนหน้านั้นเราก็ประสบความสำเร็จกันอย่างมากมายแต่ผมก็ดีใจมากนะที่ได้ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเกมนัดต่อไปของเราผมคิดว่ามันน่าตื่นเต้นมากแต่ก็อย่างที่ผมพูดอยู่เสมอนั่นแหละว่าการเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้มันงดงามเสมอคุณต้องชนะเท่านั้นและแน่นอนว่ามันเป็นรอบรองชนะเลิศด้วยและเรากำลังจะไปที่นั่นเพื่อคว้าชัยชนะสถานเดียวคู่แข่งของเราเป็นคู่ต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมและเกมนี้จะเป็นเกมที่ยากอย่างแน่นอนแต่เราคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดังนั้นเราต้องเตรียมพร้อมสำหรับการเจอกับโคเวนทรีสัปดาห์นี้อย่างเต็มที่ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม